สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านสวนพร้อมที่ดิน 1 ไร่ 42 ตารางวานะคะ เป็นสวนผลไม้จำนวนมากเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ ราคา 1,600,000 บาทนะคะ เป็นบ้านสวนค่ะ มีบ้านด้วยนะคะ อยู่อาศัยได้เลย ร่มรื่นน่าอยู่ อยู่ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ หน้ากว้าง 40 เมตรเลยค่ะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ อยู่ที่ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ 1,600,000 บาท ห่างจากวัดทุ่งเข็ญ 2 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดบางลี่ 7 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 75 กิโลเมตรนะคะ บ้านสวนนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ บนพื้นที่ก็ปลูกต้นผลไม้รากไม้นะคะ มีหลากหลายชนิด พืชผักสวนครัวก็มีนะคะทุกท่าน มีเยอะเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ 1 ไร่ 42 ตารางวานะคะ ถ้าสนใจแปลงนี้ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไม่ว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการไปชมแปลงจริงนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อสายตรงเข้าไปได้เช่นกันค่ะ สำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ